สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ฐิติภัสร์ ถาวรวราเสฏฐ์ค่ะ ก็แต่เดิมพิมพ์ทำพนักงานแบงค์นะคะ ปัจจุบันก็คือ Magic Star เต็มตัวนะคะ กับธุรกิจที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพผู้คนนะคะ ก็สิ่งที่พิมพ์ประทับใจกับ Magic Star เพราะว่าสิ่งที่เราชอบคือเราได้ take care หรือว่าดูแลผู้คนในเรื่องของสุขภาพ เราทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นค่ะ แล้วก็พอสุขภาพดีขึ้นเราก็ แนะนำให้เขาประกอบเป็นอาชีพ สร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มีความมั่นคง มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือความสุขที่ได้ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนอีกอีกด้านหนึ่งค่ะ สินค้าที่ประทับใจจะมีหลายตัวมากเลยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามนะคะ <laughs> ก็ชอบดูแลในเรื่องของรูปร่าง ก็จะชอบในเรื่องของโปรตีนเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสากลภาษาสากลที่ทั้งโลกเนี่ยให้การยอมรับ ซึ่งเป็นสารอาหารประเภทหนึ่งซึ่งช่วยซ่อมแซมในเรื่องของสึกหรอของร่างกายเกือบในทุกๆส่วนเลยนะคะ แล้วยิ่งถ้าคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ คนที่ชอบสร้างหุ่นปั้นหุ่นฟิตหุ่นเล่นกล้ามอะไรเงี้ยค่ะ โปรตีนก็จะช่วยเสริมในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของฮอร์โมนต่างๆ ดังนั้นพิมก็เลยจะชอบในเรื่องของโปรตีนเป็นหลักค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เสริมเข้ามา ซึ่งมันต้องดื่มทุกวัน <laughs> ทุกเช้าก็คือกาแฟ เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมาก แต่ว่าดื่มยังไงให้รู้สึกว่าตัวเองไม่สุขภาพย่ำแย่ ไม่ทำให้กระดูกผุกระดูกพรุน ก็เลือกเป็นกาแฟที่คุณภาพดีหน่อย ก็เลยเลือกที่จะเป็นกาแฟที่ผสมโปรตีนค่ะ ก็เลยเลือกเป็นกาแฟ S พัทกล่องสีน้ำเงิน ผลิตภัณฑ์ของ พี จี พี หรือว่าในกลุ่มของ Magic Star เนี่ย คือกินใช้มาประมาณ แปดถึงเก้า ปีแล้วค่ะ ประทับใจมากๆ จากคุณแม่หลังคลอดที่เรียกได้ว่าเป็นตุ่มเดินได้ ปัจจุบันก็น้ำหนักลดลงมาประมาณ สิบ กว่าโลนะคะ จาก หกสิบห้า ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่า น่าจะประมาณ ห้าสิบเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะลงมาอีก คือลิมิตน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งแน่นอนนะคะ แต่เสื้อผ้าจากไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ไซส์ M ก็ประทับใจมาก ทำให้ความมั่นใจกลับคืนมา ทำให้เรารู้สึกแบบมีความภาคภูมิใจ แล้วพอเราได้กับตัวเราเองแล้ว เราก็เลยแบบอยากบอกต่อแบ่งปันพี่ๆน้องๆให้สุขภาพดีเหมือนกับเรา แล้วก็ให้มีความมั่นใจ พอความมั่นใจมันเกิดเนี่ย สิ่งดีๆก็ตามมาอีกเยอะเลยค่ะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่รักสุขภาพ เพจที่ทำไว้มีค่ะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ S Plus Coffee ค่ะ แล้วก็เป็นเพจปั้นหุ่นแซ่บคุณแม่หลังคลอดค่ะ